ปกติอะค่ะ คนที่บูชาของเยอะมาก เอ๊ะทำไมธุรกิจของเราอะยังประสบยอดขายไม่ดีค้าไม่เข้าร้าน เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว คุยกับแฟนนะคะว่าอยากจะมูอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเอาให้มันสุดไปเลยดีกว่า เลยได้มีโอกาสอะค่ะ ได้บูชานาฬิกาเรือนนี้ไปเนาะตอนบูชาตั้งจิตแล้วก็อธิษฐานเลยว่า ถ้าบูชาไปแล้ว แล้วยอดขายของร้านนะคะดีขึ้นจะกลับมาสักกับอาจารย์หนู หลังจากบูชาไปเนาะลูกค้าเนี่ยเข้าร้านแล้วยอดวันนั้นนะคะมันพุ่งมากๆ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราขอเราได้ ก็วันนี้ค่ะ ก็ร้านอาหารมียอดขายที่ดีขึ้น ก็เลยได้มีโอกาสมาสักกับอาจารย์หนูวันนี้ค่ะ
นาฬิกายัน5แถวครบรอบ 60 ปี ของแท้และมีจัดจำหน่ายที่เดียวเท่านั้น ต้องของเอลูกบุญธรรมของพ่อเอง อาจารย์ได้มอบสิทธิ์ให้กับบริษัท Mutela สามารถผลิตได้ที่เดียวเจ้าเดียวเท่านั้น